สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็มาทำกิจกรรมใหม่กันนะก็เดี๋ยว มีนะครับไอเทมนะครับบางชนิดนะครับแล้วก็กิจกรรมเล็กน้อยมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะครับ Plern Zone Gaming กับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Ragnarok M นะครับแล้วก็อยากจะ ดูคลิปอื่นๆของเกมนี้สามารถไปดูได้ใน playlist นะครับอยู่ที่ใต้คลิปก็มีนะครับท้ายคลิปแล้วก็ที่หน้าช่องนะครับของ Plern Zone นะครับผมอ่ะเรามาดูกันที่กิจกรรมก่อนนะครับอ่ะ login เหมือนเดิมนะครับวันที่ห้าแล้วนี่ครับมันจะได้ตัวนี้มานะฮะ นี่ previous headwear เรามาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเช็คกันหน่อยนึงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นนะฮะสามารถเปิดเลือกรับรางวัลอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะผมเอาเปิดดูเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็น blueprint นะ I'm not bug blueprint นะครับอันนี้จะได้ stat นะครับบวกสองทุกอย่างนะครับ อันนี้ข้างหลังปะ โคต <laughs> รเท่เลย เออธนาทอส แบกจอนะครับ <laughs> stat บวกสองทุกอย่างนะครับ Max เอส พี ลดลงสองร้อยแล้วก็เรา move speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอเทมไม่ใช่คลามจะเป็นอ่า blue gemstone นะครับแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าเงินนะเนี่ยห้าอันนะแล้วก็ brinker กับอาเกรดนะครับผม ฝากคู่มือได้เลือดสามสิบนะครับปลดล็อกได้ เอ ที เค สามนะฮะ ราคาหกแสนกว่านะครับไม่แพงมากนะ ถัดไปจะเป็นไอเทมชิ้นนี้เลยเป็น Headwear นะ เอ็น พี ซี Regress นะครับผมเป็น เอ็น พี ซี เศร้านะครับโอ้น่ารักมากนะครับเป็น เอ็น พี ซี เศร้าใจนะ อันนี้เขาบอกว่าเมื่อเราฆ่าเป้าหมายนะครับจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพิ่ม เอ ที เค สิบ หน่วย Move Speed เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องห้าวินาทีนะครับมากสุดได้สิบครั้งก็คือได้หนึ่งร้อยแต้มแหละกับ speed สิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเลยนะครับผมเฮ้ยดีนะเนี่ย ฝากคู่มือได้ เอ ที เค เอ็ม ที เค สามเลือดสามสิบนะครับโอ้โหไม่มีขายด้วยครับ รู้แล้วต้องแลกอะไร ถัดไปจะเป็นไอ้นี่ครับชีวิตของปลาเค็ม <laughs> เฮ้ยผมชอบคำแปลของเขานะ ชีวิตของปลาเค็มนะครับ โอ้โหเจ อ่ะได้ Max เอส พี หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ต้านทานคริบวกสิบแล้วก็อ่าลดนะครับ Critical Damage ให้ลงเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฝากคู่มือได้ เอ ที เค สามด้วยสามสิบนะราคาประมาณห้าล้านนั่นนี้เออ ถัดไปนะครับจะเป็นป๊อปคอร์นนะ ป๊อปคอร์นจะได้ stat บวกสองทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้ Fight Attack สองเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากคู่มือได้เลือดสามสิบราคา สองแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็แลกเป็นอันนี้ก็ได้นะ ตัว Strawberry Custom Candy นะครับผม ก็ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมจะแลกอะไรนะผมจะแลกตัวนี้นะครับอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้นะผมก็จะแนะนำให้ทุกคนแลกนี้นะครับผม จัดไปนะครับเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับผมก็จะฝากสมุดไปก่อนยังไม่ใช้งานนะ อ่ะต่อมานะครับเราไปดูในส่วนของ กิจกรรมกันหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนอันนี้มันเตือนอุปกรณ์นะ อ่ะไม่มีอะไรนะครับ มันแค่เตือน แล้วก็กิจกรรมนะครับกิจกรรมในวันนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นอ่าลดราคานะครับในการตีบวกอุปกรณ์ลงครึ่งหนึ่งนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กดมาตีบวกตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีปุ่มตีบวกลัดอยู่แถวๆนี้นะ นี่ครับนี่ครับถ้าเกิดว่าเราจะตีสมมตินะผมจะตีอ่า Voice Crystal อะไรสมมตินะเนี่ยมันจะลดราคาลงเห็นไหมครับจาก หนึ่งหมื่น เหลือ ห้าพัน นะครับแค่นี้เองนะฮะก็คือลดครึ่งราคาแหละนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ เนี่ยมันจะลดราคาเหลือครึ่งเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ สายตีบวกเนี่ยก็ มาตีตรงนี้ได้นะก็จะเสีย เงินน้อยลงครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับไอ้ครึ่งหนึ่งนะครับผม ต่อมานะฮะเรามาทำกิจกรรมต่อเนื่องเลยนะครับมันจะมีกล่องนะครับผมไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ ผมจะทำให้จบภายในคลิปเดียวแล้วกันไม่อยากทำแยกแล้วนะฮะ ก็นะครับในส่วนของกล่องเนี่ยนะครับที่ต้องใช้เงินเซนนีแรกเนี่ยจะมีอยู่กล่องเดียวนะครับก็คือของสัปดาห์นี้มันจะเป็นกล่องของ Enchant Crystal นะครับเปิดมาเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของ Mola Gold Coin Mola Coin Oracle Crystal Oracle Dust นะ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเปิดครบห้ากล่องเนี่ยคุณจะได้รับคริสเนี่ย Enchant Crystallite นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ตีออฟแมวแถวสี่แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเราจะซื้อเก็บไว้ห้ากล่องนะครับผมแล้วก็ไปเปิดทีเดียวนะแต่เนี่ยคือผมจะซื้อด้วยเซนนีก่อนนะครับครั้งแรก ถ้าครั้งถัดไปเนี่ยมันจะขายเป็นแบบเหรียญแมวเก้าเหรียญแมวเนาะซึ่งลดราคาจากเดิมสิบสองนะอ่ารอบนี้สัปดาห์นี้จะเป็นออฟแมวแถวสี่นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะฮะในส่วนของ อ่ากล่องอะไรอ่ะกล่องสุดคุ้มตรงนี้นะครับผม กล่องสุดคุ้มตรงนี้นะฮะจะมีอยู่กันด้วยกันสองกล่องนะครับเริ่มกันที่กล่องอ่า Star นะครับ Selection Card Gift Box นะกล่องนี้นะครับมันมีอะไรให้เราบ้างนะ กล่องนี้เนี่ยครับมันจะมีในส่วนของนะครับมีโอกาสนะครับสุ่มนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับได้รับ เอ็ม วี พี Card นะ เอ็ม วี พี Card นะครับผมนี่เป็นกล่อง เอ็ม วี พี Card นะเปิดมาเนี่ยก็จะมีการ์ดพวกอ่า Body Murderer Card นะครับ Golden Tip Bug Archangeling นะครับ Gamma Wolf Point Data นะครับ Incantation นะครับ Samurai Card นะครับ Archangeling Card Time Holder Card นะครับ Dragon Skeleton Card นะครับ Elames Card นะครับ Gloom Under Night นะครับ แล้วก็อ่า Kelina Card นะครับผม แล้วก็การ์ดบอสมังกรแดงนะครับ Stoop Card นะครับ Fight Lord คาโฮ Card นะครับมีโอกาสได้รับนะ แล้วก็นะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้รับมินินะครับ mini card อะ mini boss นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามนี้เลยก็จะมีโวโคการ์ดเมเปิลเวลโลอะไรพวกนี้นะ การ์ดตะกแตนโกเลมอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยมีหลายๆการ์ดเลยนะครับ โอดูก แอนโนบิสการ์ดอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของ Star Selection Coin นะครับ อันนี้ก็บอกว่าหลังจากใช้งานเนี่ย สามารถเปิดร้านค้า Star Selection Coin เปลี่ยนเป็น เอ็ม วี พี Mini ได้นะครับผม ที่ใกล้เลยเป็นเป็นกล่องการ์ดอะไรครับ กล่องการ์ดบอสแหละนะฮะ ก็ราคา สิบห้า เหรียญแมวนะ ถ้าใครสนใจก็ จัดการกันไปนะครับ อ่า แล้วก็จะได้รับในส่วนของ Nolan Card อยู่แล้วนะครับ Nolan Card ตรงนี้นะ อีกกล่องนึงนะฮะ มันจะเป็นกล่อง อ่า Rapid Gold นะครับ ของธนาธรนะ ยังอยู่อีก สิบสี่ วันนะครับผม อันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ทุกอย่างของธนาธรเลยนะครับ กล่องเดียวอยู่นะ เออ นะครับผม อ่ะ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจตรงนี้กล่องสุดคุ้มนะฮะ ก็ไปแลกกันได้นะ อันนี้จะเป็นส่วนของกล่องแล้วก็ อ่ะ ทวนกิจกรรมอีกนิดนึงก็คือ อ่า ตีบวกนะครับ ครึ่งราคานะ อ่ะ แล้วก็ ตู้ ตู้อะไรวะ ตู้ อ่า ที่เราทำกิจกรรมกันวัตารุหมดแล้วนะ เมื่อวานวันสุดท้ายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เอา อ่า เราไปตีเมื่อวานนะครับ ดันเค้กเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มีน้องถามมาบอกว่าทำไมกดเข้าร่วมกิจกรรมไม่ได้เนาะ กดเข้าร่วมกิจกรรมแล้วมันไม่ไปครับ เราจะต้องสร้างทีมตรงนี้ก่อนนะ เนี่ย กดคำว่าสร้างทีมนะครับ เนี่ย แค่นี้เอง แล้วคุยใหม่ มันก็จะพาเราวาไปที่ อ่า ตรงดันเค้กนั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่มันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ